เราจะตายไปพร้อมกันนะคะคุณแม่
กล้า มีอะไรหรือเปล่าลูก
ผมเป็นห่วงคุณหนูยิ้มครับแม่ ผมกลัวครับ กลัวว่าจิตใจของคุณหนูจะพ่ายแพ้ต่อแรงอาฆาตพยาบาท ผมอยากไปหาเธอครับแม่
งั้นรีบไปเลยลูก ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป
ครับ คุณหนูขอรับ คุณหนู คุณหนูขอรับ คุณหนูไปไหนเนี่ย หรือว่า คุณหนู คุณหนูจะทำอะไรครับ
ฉันไม่มีทางออกแล้วกา ฉัน ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วกา
มีเรื่องอะไรอีกหรือครับคุณหนู
นายรู้ใช่ไหม ที่ผ่านมาคุณแม่ทำเรื่องเลวร้ายทุกอย่าง คุณแม่ทำร้ายทุกคน รวมทั้ง รวมทั้งฆ่าจวน คุณแม่ฆ่าจวน
คุณหนูรู้แล้ว
ได้โปรดอย่าห้ามฉันเลยนะกล้าอย่าห้ามฉันเลย
คุณหนู
สิ่งเดียวที่จะยุติความเจ็บแค้นทุกอย่าง คือฉันกับคุณแม่ต้องตาย
คุณหนู คุณหนู คุณหนูอย่าครับคุณหนู
สมุนไพร
คุณหนู อย่าครับคุณหนู คุณหนูอย่าครับ คุณหนูขอรับ นี่ไม่ใช่ทางออกนะขอรับคุณหนู คุณหนูต้องเชื่อผมนะขอรับ ใช้ความรักที่มีต่อคุณหญิง ลบล้างความเจ็บปวดทุกอย่าง นัดจวนไม่มีอีกแล้ว นัดจวนตายไปแล้วขอรับคุณหนู คุณหนูขอรับ คุณหนูต้องลบล้างความทรงจำที่เลวร้ายทุกอย่าง มีเพียงคุณหนูยิ้ม ที่รักคุณหญิงอย่างสุดหัวใจ แล้วคุณหญิงก็รักคุณหนูอย่างสุดหัวใจเช่นกัน
ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้
ได้สิขอรับ เพราะคุณหนูคือลูกของคุณหญิง ผู้ที่คุณหญิงรัก ยิ่งกว่าชีวิตของตัวเอง
ฉันทำไม่ได้
บอกครับ
ฉันทำไม่ได้ค่ะ ฉันทำไม่ได้
จะสามจองเวรไม่ให้เธอลืมฉัน ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ